สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะเป็นไปเที่ยวนะคะ เป็น one day trip เป็น one day trip นะคะ นี่ก็คือรถที่เราพาเรามาเที่ยวค่ะ นี่ค่ะ เราก็มาชม ที่แรกที่เรามา one day trip นะคะ วัดปลายแหลมนั่นเองนะคะ นี่ก็เป็นองค์พระแปะยิ้มเหรอเขาเรียกไม่รู้เหมือนกันค่ะอืมนี่ค่ะ วัดแรกที่เรามาเที่ยวในทริปแรกของเราทริปของวันนี้นะคะ นี่นี่ก็เป็นสถานที่อีกที่หนึ่งที่สวยงามมากนะคะนี่เราก็เห็นบรรยากาศอันสวยงามนะคะ วันนี้ปุ๋ยก็พามาชมบรรยากาศอันสวยงามของที่นี่นะคะ ที่วัดที่นี่ค่ะนี่ค่ะ ก็พามาชมสวยๆงามๆรอบๆวัดอันนี้ก็รอบวัดก็เป็นน้ำนะคะอืมนี่ค่ะ สวยงามนะคะ ทุกคนวันนี้เอาบรรยากาศภาพที่วัดที่นี่มาให้ชมกันนะคะ สวยมากค่ะนี่ค่ะ ก็มาชมความสวยงามเหมือนเดิมนะคะนี่เห็นไหมนี่ค่ะ สวยงามเหมือนกันนะคะทุกคนโรงเรียนอยู่ใกล้ๆได้ยินเสียงเด็กนะคะ พามาชมความสวยงามค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ